สวัสดีครับ ดีใจมากเลยที่มาวันนี้ผม ในนามของตัวแทนของเด็กๆและผู้สูงอายุนะครับเรามาทำเรื่องสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา อันนี้คือโลโก้ของเรานะครับจะเป็นรูปลิงลิงคือจิตที่อยากเล่นมีต้นไม้ในป่านะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างที่จะทำให้เกิดความสุข ก็จะเห็นว่า การที่เรามีเทคนิคที่จะนำ ผู้สูงอายุแล้วก็เด็กๆเนี่ยมาทำงานร่วมกันเราจะใช้ การปลูกฉันทะโดยเริ่มจาก ปลูกฉันทะในใจลูกน้อยก็คือคุณแม่นั่นแหละเป็นตัวเริ่มคุณตาคุณยาย เป็นตัวเริ่มนะครับ ฉันทะคืออะไรทุกคนอาจจะสงสัยเพราะว่าเป็นศัพท์บาลี ตอบฉันทะก็คือ พรสวรรค์ที่มีอยู่ในลูกของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยอยากเป็นนก ฉันทะคือชอบบิน นะครับมีความสุขมากที่แม่พาไปบิน พาไปรู้จักพญานกครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะ พาไปรู้จักใครที่เป็นพญานกนะครับ บางคนอยากเป็นปลา ฉันทะคือชอบว่ายน้ำมีความสุขมากที่แม่พาไปทะเล ไปรู้จักโพไซดอน ครับ บางคนอยากเป็นลิงฉันทะคือชอบโหน แกว่งไกวมีความสุขมากที่แม่พาไปป่า พาไปรู้จักคิงคอง นะครับ ศาสตร์อันนี้ ถือว่าเป็นศาสตร์ที่คลาสสิก แล้วก็ เด็กๆตอนนี้ที่ไม่มีความสุขเพราะว่าถูก จับไปสอบนะครับ ให้นกสอบว่ายน้ำให้ปลาสอบบิน ตกหมดครับเราใช้คนไม่เป็น เราไม่รู้จักคนจริงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันทะมีดีอย่างไร ทำไมต้องฉันทะ นะครับฉันทะเนี่ย มันทำให้เกิดดวงจิตเนี่ยมีความสุข ทุกคนเคยมีความสุขไหมครับจากการได้เล่นได้ทำอะไรที่ตัวเองชอบ เราก็จะเห็นว่า ดวงจิตเนี่ยที่มีฉันทะเราเรียกว่าฉันทจิต ครับ การที่เรารักสิ่งนั้นๆงานนั้นๆเนี่ย ทำให้เราอยากทำขยันอดทน มีจิตฝักใฝ่ หลงไหลเพราะฉะนั้นงานชิ้นเนี่ย มันจึงมีการเอาไปทำใหม่พัฒนาอีกพัฒนาอีกพัฒนาอีกจนงานเนี่ยวิเศษสุด เราเคยเห็นงานที่ไม่มีที่ติเลยไหมครับที่วิเศษจริงๆเนี่ย งานใดที่มีฉันทะย่อมมีความสุข บนความสำเร็จ ฉันทะคือความสำเร็จจากการเรียนรู้ จากการเริ่มจากการได้เล่น กับธรรมชาติที่แท้ๆนะครับหมายความว่าไม่ใช่ธรรมชาติ ที่ถูก ทำขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติแท้ๆมีดินน้ำ ลมไฟ นะครับ ในบ้านเราก็ทำได้ฉันทะคือมีกะละมังถังเปลเอาน้ำใส่ ให้ลูกหลานได้เล่นนี่ก็คือฉันทะชนิดหนึ่งเด็กเล่นเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่าชอบ มีเชือกให้ปีนเชือกเส้นเดียวเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับ พระเจ้าอยู่หัวเราพระรัชกาลที่9ท่านก็ชอบปีนเชือกพวกนี้ ปีนขึ้นไปแล้วจะเกิดจินตนาการ ครับแกว่งไกวใช้ยางรถยนต์ แขวนที่ขื่อ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางซึ่ง ไม่ถูกกำหนดนะครับ อาจจะหมุนไปหมุนมาข้างในยางนี้อาจจะมีเพื่อนอีกหนึ่งคน ซึ่ง เราเริ่มโครงการนี้เมื่อ10 ปีที่แล้ว เนื่องจากแรงบันดาลใจอันหนึ่ง ที่มี เพื่อนผมที่เป็น คนใน ราชการเนี่ยบอกให้ผมออกแบบมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่เป็นคนซึ่งเป็นที่พึ่งของแผ่นดินได้ แล้วก็ให้ ผมมาทำเรื่องการศึกษา ผมก็จะเริ่มจากศึกษาไปศึกษามาก็เริ่มจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และผู้ที่สร้างท่านก็คือ แม่คือสมเด็จย่านะครับ สมเด็จย่าให้ในหลวงเนี่ย ได้ทรงเล่นดินทรายน้ำ ต่อไปเห็นไหมครับว่าเราได้เขื่อน เราได้ฝายเราได้ทุกอย่างนะครับเนื่องจาก แรงที่ท่านมีความสุข และไม่มีความสุขท่านก็อยากให้ความสุขนี้ กับทุกๆคนกับคนไทยทุกคน ได้หนีความกันดารความแล้ง น้ำมากเกินไปน้ำท่วมน้ำ น้อยเกินไปน้ำแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยู่รอบๆนี้เนี่ย จะสร้างอะไรไหมฮะ สร้างคลื่นชนิดหนึ่ง ซึ่งในวงการ แพทย์เนี่ยยอมรับว่าเป็นคลื่นสมอง ในขณะที่เด็กเล่นอยู่ในธรรมชาตินะครับ เรียกว่า Super Learning Wave มีคลื่นในสมองเนี่ยประมาณ 7-14 คลื่นต่อวินาที ปกติเราขับรถเนี่ยคลื่นในสมองเราเนี่ยค่อนข้างใกล้กับความโกรธคือประมาณ 20 นะครับ 20 อันนี้จะเห็นว่าภายในวัง พระราชวังสระปทุมในหลวงท่านทรงเล่นน้ำ เดี๋ยวท่านจะได้ดูวิดีโอท่านเล่นนะครับ
ตั้งแต่เด็กก็จะรู้จักกับบ้านเขาหมด
ท่านจะเห็นสระว่ายน้ำ
ก็
ของที่สมเด็จย่าทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่นเนี่ยง่ายๆ
ตอนตั้งอยู่มหาวิทยาลัยคงเด็ก ไปเรียน
วันนี้คือยังไม่มีการ ว่ายน้ำนะครับท่านก็เอาน้ำออกเลยนิดเดียว ในหลวงท่านก็ชอบเล่นฝักบัว ลูกมะพร้าวนะครับที่ลอยน้ำได้ ขันถังเปล อะไรที่ลอยน้ำท่านก็หัดพายเรือจากถังเปลพวกนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ฉันทะ ฉันทะที่ไม่มี ขอบเขตเป็นฉันทะการเล่นอิสระนะครับไม่มีรางวัล และไม่มี การบังคับขู่เข็นทั้งหลายจะเล่นด้วยความสุข สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเด็กไม่ได้เล่นเกิน66 ขวบนะครับ6 ขวบเด็กคนนี้ก็จะ เป็นคนร้ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะเห็นว่า ทางมูลนิธิสนามเด็กเล่นสร้างปัญญาเนี่ยได้พยายามสร้าง สนามเด็กเล่นลักษณะง่ายๆในธรรมชาติเนี่ยโดยใช้ระบบบวรคือให้ทุกคน สร้างเองนะครับเริ่มจากพระเริ่มจาก ครูในโรงเรียนเริ่มจากผู้ปกครองเริ่มจากลูกศิษย์หาวัสดุซึ่งเหลือใช้เอามาทำนะครับ บางอย่างก็ขอเขาบางอย่างก็ได้มาจากของที่เขาทิ้งแล้ว บางอย่างอาจจะต้องซื้อเช่นปูนซีเมนต์นะครับเพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำที่ท่านเห็นอันเนี้ย ราคาเนี่ย 8,000 บาทค่าวัสดุนะครับ แล้วก็สามารถสร้างได้ภายใน2 วัน เด็กลงได้30 คนไม่น่าเชื่อสไลเดอร์นี่ใช้ท่อ PVC ธรรมดา นะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านคงใช้น้ำเป็นสื่อ เพราะทุกคนชอบเล่นท่านทั้งหลายทุกคนก็ชอบเล่นนะครับทุกคนชอบเล่นทุกคนชอบกินขนมทุกคนชอบไปเที่ยวนี่คือฉันทะถ้าเราใช้ระบบนี้ในการศึกษารับรองการศึกษาของเราเนี่ยจะเป็นเลิศที่สุดในโลกเพราะว่า เรายังไม่เคยในโลกนี้ไม่เคยใช้ระบบ ที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงทำเนี่ย เพราะฉะนั้น IQ EQ SQ MQ ไม่ว่าอะไร Q มันจะสู้ PQ นี่ไม่ได้คือระบบการเล่นนะครับ Play and learn ก็คือเพลิน การเล่นนี้ได้ฝึกสมอง ส่วนหน้าฝึกจิตวิญญาณ ฝึกมือฝึกความอยากที่เล่นเดี๋ยวท่านจะดูว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาวะ คือคนพิการก็หายพิการคนป่วยก็หายป่วยนะครับคนแก่อยู่บ้านเป็นซึมเศร้าเป็นอัลไซเมอร์หาย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าอัศจรรย์นะครับสิ่งที่ควรจะมี ในโรงเรียนหรือในบ้านก็คือสวนป่าเนี่ยมี ที่ช้อนลูกน้ำที่ช้อนลูกกบ มี นกมีอะไรทำในธรรมชาติเนี่ยนะครับในนี้จะเห็นว่าอุปกรณ์ครูที่สอนให้เรามีจินตนาการมากๆเนี่ย ผ่านการได้เห็นได้ดมได้กลิ่นได้เล่นได้สุขใจเนี่ยก็คือพวกทั้งหลายเนี่ย ดอกบัวหอย แมงมุมนะครับ กระรอกทั้งหลายเนี่ยเราเคยเฝ้าดูไหมว่า มันมีบริบทมีความวิเศษอยู่นั้นยังไงนะครับ ก็ สิ่งที่อยู่รอบก็มีดินน้ำลมไฟ นะครับทราย นะครับไฟด้วยนะครับลม แล้วก็ต้นไม้ที่สำคัญก็คือต้นมะพร้าว ต้นไผ่และต้นกล้วยพวกนี้อุปกรณ์การเล่นอย่าลืม ของเล่นลักษณะนี้เราเรียกว่า Open Planning Open เป็นของเล่นปลายเปิดนะครับ Open End คือไม่ได้ซื้อมา ประกอบเป็นตุ๊กตาประกอบเป็นบ้านประกอบเป็นอะไรแล้วก็ต้องวันรุ่งขึ้นไปซื้อใหม่อีกนะครับอันนี้เป็นอะไรก็ได้ จินตนาการแล้วจะต้องข้อสำคัญคือจะต้อง ไม่ครบถ้วนจะต้องไปหาอะไรมาเชื่อมโยงอะไรมันขาดก็ไปหาอะไรรอบๆมาทำ และจินตนาการนะครับ นิทานเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะทำต้นไม้พูดได้นะครับ มีที่เล่านิทานคนแก่ผู้สูงอายุ มาเล่านิทานมาเล่าเรื่องในวัย ที่ท่านยังหนุ่มสาวในวัยที่ท่านยังรุ่งเรืองนะครับทำขนมเป็น ทำผจญภัยนะฮะ อะไร แล้วก็ในรอบๆเนี่ยจะเห็นว่าการทดน้ำด้วยท่อหรือว่าไม้ไผ่ การขุดการปั้นการวาดนะครับหรือใช้อะไรเนี่ยพวกนี้เป็นการเรียนอยู่ไม่รู้จักจบจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยสามารถพัฒนาปัญญาจากการเล่นนี้ได้อย่างดีนะครับได้เกิดความคิดการเชื่อมโยง ไปสู่ การทำจริงๆไม่ใช่การอ่านหนังสือการอ่านหนังสือเป็น layer อย่างเดียว ในมือเราเนี่ยมี12ประสาทมีอุ้งมือข้างละประสาทซึ่งสำคัญนะครับแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับ ประสาทในส่วนหน้าด้วยคือการตัดสินใจการตัดสินใจนี่เป็นปัญหาในการทำคนไม่กล้าทำไม่กล้าตัดสินใจ เขาจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำมา10 ปี ก็คือ สอนให้เด็กทำอาหารได้เด็กเข้าไปดูยายที่บ้านนวดยาย ทำของเล่นเองนะครับงานไม้ปลูกผัก ปลูกสมุนไพรนะครับ ดูแลบ้านดูแลได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมายของเราเนี่ยฉันทศึกษาหรือ MBL คือ Mind Based Learning เนี่ย คือเป็นสร้างโรงเรียน Can Do School เนี่ย จะทำให้คนเป็นคนดีนะครับคิดเป็นพูดเป็นทำเป็นผลิตเป็น ขายเป็นและให้เป็น และเป็นคนที่มีความสุขและภูมิใจ ในตัวเองการให้นี่สำคัญเราจะเข้าไปร่วมกับพอสวคือ ของสมเด็จย่านะครับไปช่วยคนเจ็บ ไปดูคนป่วย ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับไปช่วยน้ำท่วมไปสร้างถนนไปทำอะไรเด็กสนุกมากเลยนะครับผู้ปกครองก็สนุกมากเลย สิ่งต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือที่สมเด็จย่าใน สอนเราว่าวิธีเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่มีประโยชน์มีค่าเนี่ยก็ต้อง เอาลูก เมล็ดพันธุ์ของฉันทะเนี่ยปลูก ในกระถางที่มีดินที่ดีนะครับกระถางนี่คือวินัยวินัยเนี่ยจะมีรูข้างล่าง เนื่องจากจะอัดอั้นตันใจจะมีรูที่จะระบายด้วยเหตุผลนะครับกระถางนี้จะเปลี่ยนไปตามวัย แล้วเมื่อต้นไม้เติบโตเขาก็จะมีหลักปัก ให้ต้นไม้นี่ อยู่ในสภาพที่ดีตรงนะครับถ้ามีนิสัยไม่ดีก็จะ trimming คือตัดแต่งใบนะครับ ขณะเดียวกันทุกวันเนี่ยจะต้องมีแสงอาทิตย์มีลม มีการดูแลรดน้ำพรวนดินอย่างดี ลูกก็จะออกเป็นคนที่ดีคนที่ดีมีตัวอย่างให้โลกได้เห็น คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่สมเด็จย่า ทรงเลี้ยงมานะครับ ก็จะเห็นว่าทุกคนที่เราอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยพยายามคิดว่าเลขก็ดีภาษาอังกฤษก็ดี วิทยาศาสตร์ศิลปะหรือว่าศิลธรรมสังคมประวัติศาสตร์ ทั้งหมดมันคือเนื้อหาที่จริงไม่ใช่ เราพยายามเราคิดไม่ค่อยตรงนะครับถ้าเราลองเอาการเล่นคลุกเคล้ากับของพวกนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างต่อไปนะ เด็กก็จะเรียนด้วยความไม่รู้ตัวนะครับเรียนพัฒนาตัวเองดูใน วังสระปทุมนะครับ ว่า มีอะไรบ้างในนี้ก็จะมีสระเล็กๆนะครับมีกะละมังถังเปลที่เป็นบทบาทมีน้ำนะครับมีต้นไม้มีต้นหญ้า มีบ่อนะฮะท่านไปพายเรือได้ มีรถเก่าๆ เพราะว่าเด็กๆนี่ชอบปีนขึ้นบนหลังคาแล้วเลื่อนลงมา มีที่วาดรูปมีต้นไม้ตายแล้วมีต้นกล้วยต้นไม้ใหญ่ เขาจะเห็นว่าจริงๆต้นไม้ใหญ่เนี่ยสำคัญเพราะว่าถามว่าต้นไม้ใหญ่ให้อะไร ต้นไม้ใหญ่ให้คลื่น บางชนิด ที่เรียกว่า Super Learning Wave กับคลื่นที่ทำให้จิตใจเราสบายลงนะครับไม่เชื่อท่านออกไปที่สวนลุมแล้วท่านก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้เงียบๆท่านจะรู้สึกว่า สิ่งที่บีบคั้นหัวใจท่านเนี่ยตอนนี้มันคลี่คลายแล้วนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้าซะ เขาเรียกว่ามันจะ ground พวก พลังลบเนี่ยจะ ground ลงมาที่ดิน สิ่งที่เรา เรียนกันทุกวันเนี่ยเราเรียนเพื่อเงิน เราเรียนเพื่อความโลภ ความ ตัณหานะครับความอยากได้มีทั้งสร้างตึก ขายของมีทุกอย่างหมดแต่เราไม่เคยเรียนเข้าไปในตัวเราเลย ตั้งแต่ผิวกายเนี่ยเรียนเข้าไปดู เราเป็นใครและมีความรู้สึกยังไงเราจะดูแลตัวเราเองในจิตใจเรายังไงนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการฉันทศึกษาเนี่ย แล้วกระบวนการเรียนรู้ลักษณะนี้มันจะเข้าไปข้างในนะเป็นการให้ท่านจะดูว่า ปัญญาจะเกิดเมื่อเราได้เล่น เมื่อได้เล่น บางคนก็บอกว่าเอ๊ะ มันต้องสอบไหมเล่นแล้วมันจะฉลาดไหมไม่ต้องนะครับดูได้เด็กอยากมาโรงเรียน ทุกวัน7วันก็อยากมาไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่อยากมาเลยปวดท้องทุกวันนะครับแล้วก็แววตาของเด็กเนี่ยจะมีประกายปิ๊งปิ๊งไม่เชื่อท่านไปดูนะถ้าเขาพอใจนะในจิตมันจะส่งมาที่ลูกตานะครับ การเล่นทั้งหลายเนี่ยคือว่าเป็นศาสตร์เพราะว่าศาสตร์เนี่ย มันมี layer อยู่6 layer ตั้งแต่ได้เห็นได้ยิน ได้กลิ่นได้ชิมได้สัมผัสแล้วก็ประทับใจทั้งหมดคือปัญญามันเรียนทั้ง6มิติ มันไม่ใช่เรียนมิติเดียวคือไปจำ อ่านจากหนังสือไม่ใช่นะครับเราเป็นผู้สร้างหนังสือผู้สร้างทฤษฎีไม่ใช่ตามทฤษฎี ก็จะเห็นว่าผมเริ่มแรกจากการที่เด็กได้วาดรูปนะครับ เด็กได้วาดรูปตามที่ไม่ใช่ถ่ายรูปแล้วก็ไม่ใช่วาดตามภาพเหมือนนะครับ ได้ฉีกกระดาษหรือได้ทำอะไรที่มือได้ทำงานโดยเฉพาะการปั้น ยกตัวอย่าง ในชนบทเราไปทำงานสร้างสนามเด็กเล่นที่ชายแดนเยอะก็มีบ้านธรรมดาเนี่ยบ้านคนไทยธรรมดาเนี่ย เมื่อเราเชื่อมโยงสนามเด็กเล่นเข้าไปเห็นไหมฮะกองฟางที่ไม่มีค่าเนี่ย เอามาทำเป็นสไลเดอร์ พวกท่อพวกยางรถยนต์นะครับพวกเศษไม้เชือกเก่าๆเราเอามาทำเนี่ยโอ่งน้ำนะครับ กะละมังนะฮะที่ผสมปูนเนี่ยเราก็เล่นได้หมด ตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นเราทำเป็นห้องสมุดลิง คือในตู้เย็นเนี่ย เราเอาพวกหนังสือการ์ตูนที่เราคัดเลือกแล้วนะใส่ไว้ เด็กๆก็จะแอบมาอ่านเชื่อไหมครับเด็กที่อ่านหนังสือไม่ได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวอ่านคล่องเลยนะครับเขาก็อยากอ่าน ดูห้องเรียนของเราซึ่งเรากำลังจะทำห้องเรียนซึ่ง ไม่มีผนัง คือเขาเรียกว่า open planning คือหัวท้ายเนี่ยให้ลม เราต้องการให้เด็กชาร์จเลือดมาสุดลมไม่ผ่าน ได้ออกซิเจนนะครับแล้วหลังคาเนี่ยจะไม่เป็นกระเบื้องแต่จะเป็น สนามหญ้านะครับเด็กวิ่งเล่นบนหลังคาได้ นี่โรงเรียนนี้กำลังจะสร้างที่ขอนแก่น เร็วๆนี้นะครับออกแบบเสร็จแล้ว ก็เห็นไหมครับ จากห้องเรียนเนี่ยเราจะย้ายเข้ามาสู่ เรือโจรสลัดถามทำไมต้องเป็นโจรสลัดโจรสลัดเนี่ยต้องชำนาญรอบรู้ช่างสังเกตไหวพริบดี โจรสลัดเนี่ย มีคุณสมบัติพิเศษมากกว่าคนธรรมดาเพราะเขากล้าหาญนะครับ ใต้ถุนเรือโจรสลัดท่านเห็นว่าเป็น ช่องโล่งเนี่ยเราเอาไว้ทำขนม เอาไว้ทำของเล่นกันเอาไว้ทำงานศิลปะนะครับข้างบนไว้นอนเล่นได้มีกระหน่ำ มีหลังคา ปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ ก็นี่ต้นไม้พูดได้อย่างที่ว่ามีสะพานนะครับที่แกว่งไกวได้เด็กๆก็จะชอบท้าทายขึ้นสะพานที่แกว่งท่านจะเห็นว่าอุปกรณ์ง่ายๆที่เราหามาได้เนี่ย อะไรก็ได้นะครับ อะไรผูกเข้าเด็กก็เล่นได้ขอให้เด็กได้กระโดดได้เหวี่ยงได้ ทำอะไรเนี่ย เราจะ เห็นในสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยว่าเด็กเนี่ยจะทำอะไรได้มากมายนะครับทำที่ลูดที่เล่นที่อะไรเนี่ย เมื่อได้เล่นแล้วเนี่ยเด็กที่ดื้อก็จะหายดื้อ เด็กที่เรียนหนังสือไม่ได้ก็จะเรียนหนังสือได้ เด็กที่ไม่ยอมทำงานขี้เกียจเด็กก็จะขยันเด็กที่เดินไม่ได้ก็จะเดินได้เดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะครับเด็กที่เป็นโรค ภูมิแพ้แพ้มาหมดทุกชนิดเลยนะครับหายหมดนะครับ แม้แต่โรคยากๆก็ยังหายได้เพราะฉะนั้น อันนี้ถือว่าเป็นศาสตร์ที่อยู่ในจิตนะครับจะสร้างฮอร์โมนมาที่ไทรอยด์และไทรอยด์ จะกระจายออกไป ทุกระบบรวมทั้งผู้สูงอายุด้วยนะครับทั้งคู่ต้องเจอกันทั้งคู่จะแชร์ ลักษณะฮอร์โมนนี้ด้วยกันนะครับ การแกว่งไกวนะครับ ในป่านะฮะ พวกแมลงทั้งหลายนี่เป็นครูเราการเฝ้าดูแมลงนี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์ นะครับการเฝ้าดูต้นไม้อย่างเช่นต้น เม็ดต้อยติ่งมันมหัศจรรย์มากมันแตกโป๊ะ โอ้โหแล้วมัน ทำไมมันโดนน้ำแล้วมันแตกนะครับ ใบบัวบัวหลวงเนี่ยเอาน้ำหยด น้ำก็จะกลิ้งดุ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 ้งโอ้โหมัน น่าสนุกนะครับที่จะเล่นพวกนี้ของพวกนี้ เป็นสิ่งวิเศษเพราะเป็นยาด้วยเราเคยเรียนรู้ สิ่งที่เราทิ้งขว้างนี้ไหมนะครับ การทำของเล่นเนี่ย สามารถเปลี่ยนคุณตาซึ่ง ป่วยเพราะเมาเหล้าอยู่ตลอดคุณตากลายเป็นนัก ทำของเล่นให้เด็กๆนะครับเพราะว่าบัดนี้คุณตาไม่ใช่คนที่ไม่มีค่าแต่เป็นคนที่มีค่าสำหรับเด็กๆทำของเล่นได้นะครับเด็กได้เรียนเรื่องเกียร์ เรื่องค่าพายนะครับเรื่องล้อหมุนของเกวียน เรื่องนาฬิกาเรื่องรอก เรื่องเรือเรื่องเครื่องบิน ครับ ภาพในภาพเนี่ยเป็นรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ที่ถือค้อน ซึ่งตอนนี้ท่านยังไม่ถึง2 ขวบนะครับสมเด็จย่าให้เล่นค้อนต่อตะปู นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้รัฐบาลเราต้องการจะให้บรรจุ สิ่งที่เรียกว่า อะไรอ่ะ แก้น้ำแล้งกับน้ำท่วม ในสนามเด็กเล่นเราต้องเอาบริบทนี้นี่คือแผนที่ประเทศไทยซึ่งแสดงหุบเขาและแม่น้ำทั้งหมด แล้วเมื่อเอาฝักบัวใส่ก็แสดงว่าพายุมาแต่ละหุบเขาเนี่ยใครจะน้ำจะท่วมขนาดไหน เราจะจำลองออกมานะครับ จะเห็นว่านี่ลูกศิษย์ผมทั้งหลายเนี่ยผมทำมา10 ปีทำโรงเรียนด้วยเรียนฟรีนะ แล้วก็ทดลองกับเด็กอันนี้เป็น อะไรสนามเด็กเล่นใต้บาดาลก็คือมันมี สระน้ำใหญ่นะครับแล้วก็เณรอยากจะเล่นก็เลยต่อแพแล้วก็จมแพอยู่ในระดับหนึ่งแล้วเข้าไปอยู่ในแพนะฮะ ก็จะเห็นว่าอันหนึ่งที่สำคัญน่าสนใจคือระบบเสียงคือดนตรีนะครับดนตรี อันนี้เพิ่งทำเสร็จก็คือเด็ก ชายแดนนะฮะที่ โรงเรียนบ้านโป่งหวายศรีสวัสดิ์นะครับก็เล่นดินเล่นโคลนมีน้ำตกอยู่ตั้งหลายชั้นมีป่าสนุกมากนะครับ อันนี้เป็นเด็กมอร์แกนคือพวกที่ครอบครัวที่โดนสึนามิ เป็นของสภากาชาดนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเนี่ย เราก็ได้เอาบริบทก็คือเด็กพวกนี้เป็นชาวมอร์แกนเป็นชาวเล เราก็เอาทำเรือให้เขาอยู่ในเรือเล่นในเรือนะครับก็เพิ่งทำเสร็จเหมือนกันเมื่อต้นปี ก็อันนี้เป็นอันใหญ่นะค่ายศรีโสธรก็ทำเรือโจรสลัด นะฮะอันนี้ก็ทำใหญ่ อันนี้นี่น่าสนใจ เพราะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นในกระบวนการเล่นเด็กคนนี้พิการมาแต่กำเนิดเดินไม่ได้จนถึงอายุ11ปีชื่อเด็กชายเบสนะครับบัดนี้หลังจากจิตใจเขาฮึกเหิมใหญ่ก็เล่นเหมือนเพื่อนก็ไปปีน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 ทำทุกอย่างขามันเดินไม่ได้เพราะขาลีบนิดเดียวนะครับในที่สุดก็หายอ่ะ ไม่กี่เดือนนะครับคุณแม่เขาก็พาไปจากบัตรประชาชนบัตร รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลว่าเป็นผู้ พิการบัดนี้ หายละเขาก็เริ่มเรียนหนังสือได้ อันนี้อีกอันเป็นตัวอย่างที่วิเศษที่สุดคือเมื่อ10 ปีที่แล้วณโรงเรียนโป่งแยงนอก แม่ริมนะครับ รัฐบาลไทยบังคับให้ชาวเขา5 เผ่าส่งลูกมาเรียนภาษาไทย ปรากฏว่าเด็กพวกนี้ไม่อยากเรียนเพราะอยากเรียนภาษาจีน แล้วแต่ละเผ่าเขาพูดกันไม่รู้เรื่องนะครับ อาจารย์ใหญ่ก็ปวดหัวโอ้โหแล้วจะทำไงคุณดิสกรเนี่ย ปรากฏว่าทำไม่ได้เลยอ่ะเขาไม่นั่นผมบอกอาจารย์ให้เขาเล่นสิเล่นหนักๆเลยนี่ในป่าเนี่ยทำสไลด์เขาเอาปูนทำเป็นลานสไลด์ลงมาชันเลยนะครับ2 สายแล้วแข่งกันแบบต้องเล่นโหดๆหน่อยเพราะว่า เขาชอบจะเสี่ยงในที่สูงปรากฏว่าพอเล่นปุ๊บจิตใจมันคลี่คลายมันได้เอนโดรฟินมีความสุขเขาคุยกัน แล้วพอสมองเปิดเขาสามารถเรียนภาษาไทยได้โอ้โหอาจารย์ดีใจมากเลยเพราะว่าอันนี้เป็น วิธีการที่แหวกแนวมากๆนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเราเอาเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยใส่เข้าไปสวมเข้าไปในสนามเด็กเล่นไม่ว่าจะเป็น เฟืองเป็นไอ้ conveyor belt หรือการ ส่งน้ำเพราะฉะนั้นอันนี้มันมีตัวอย่างเราทำตัวอย่างไว้ที่บ้านผมซึ่งเป็นโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เราเลิกทดลองแล้วแล้วก็มีโรงเรียนวัดท่าทองแล้วก็อีกหลายๆแห่งที่เราทำนะฮะ รถอย่างเงี้ย รถปลอมๆหรือรถจริงๆเนี่ยรถ อย่างเงี้ย เด็กๆชอบขึ้นไปขี่สนใจเรื่องรถนะครับ นี่เป็นรูปพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านชอบลื่นอยู่บนรถเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นน่าสนใจอันนี้ก็น่าสนใจ เด็กคนกลางภาพเนี่ยท่านเห็นว่า เขามีพรสวรรค์ที่จะเป็นสถาปนิก ผมสอนเด็กทั้งหมด15คนเนี่ยให้เป็นสถาปนิกได้ภายในประมาณ7ครั้งครั้งละ3ชั่วโมง เด็กก็จะอ่านแบบได้ทำหุ่นจำลองเขียนแบบหอไอเฟลได้ เขียนแบบ ตึก Empire State ได้รู้เรื่องวิธีการสร้าง ตึกพวกนี้และอ่านแบบ ราคา100 ล้านได้นะครับภายในแป๊บเดียวเป็นวิธีแบบใหม่นะครับซึ่ง สถาปัตย์ในโลกนี้ไม่เคยสอนแบบนี้ต้องคอยให้เด็กพวกนี้โตก่อนแต่ไอ้นี่เด็กคนนี้ประมาณ9ขวบ10ขวบแล้วตอนนี้ สอบเข้าคณะสถาปัตย์จุฬาได้ปรากฏว่าอาจารย์ตกใจอุ้ยทำไมมันทำได้ขนาดนี้ล่ะเพราะว่ามันไม่เคยมีประวัติศาสตร์ว่า มนุษย์ทำได้แบบนี้นะฮะ ก็ เราก็จะอยากเชิญชวนเด็กๆผู้ปกครองมาช่วยกันทำสระ ราคา 8,000 นี้ใช้เวลา2วันนะครับ เราจะเริ่มที่ไหนผมเริ่มมาทั้งหมด ตอนนี้มีประมาณ400แห่งนะครับแล้วก็มีแห่งหนึ่งที่เวียดนาม ก็จะเห็นว่า อันนี้อยากจะเชิญนะครับ ท่านสนใจ ลง สนามเด็กเล่นอันนี้สร้างเสร็จแล้วสมบูรณ์มากนะครับที่โรงเรียนอนุบาลวัดท่าทองวัดท่าทองเนี่ย จะมีโรงเรียนหลายแห่งแต่อันนี้เป็นอนุบาลค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ มีที่เล่นอะไรครบถ้วนแล้วมีเด็กตัวเล็ก ไปเล่นโชว์เลยนะครับเด็กเขาดีใจมากเพราะว่าไม่ต้องนอนไง อุ้ยมันนี่มีแขกมาอุ้ยดีใจไม่ต้องนอน <laughs> อันนี้ก็กำลังทำที่วัดลิ้นช้างอยู่ที่เพชรบุรีหนองหญ้าปล้องชายแดนเหมือนกันเป็นโรงเรียนสุดท้ายก่อนที่จะเข้าไปพม่านะครับ พระท่านเป็นผู้รวบรวมจิตวิญญาณช่วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาจะเห็นว่าอันนี้ก็ใหญ่อันนี้กำลังทำอยู่นะครับตอนนี้เราใช้วิธีบวรก็คือ ทำผ้าป่านะฮะเรียรายวันนี้ซองผ้าป่าของเต็มกระเป๋ามาเลยจะมาแจกไหม <laughs> นะครับก็ สนุกฮะอันนี้จะต้องสนุกเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ว่า ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กประถมแล้วมีเด็กมัธยมต้นเนี่ย เขาจะพัฒนาของพวกนี้จนกระทั่งกลายเป็นปัญญาเขาอย่างไงบ้างนะครับ นะฮะเราใช้โจรสลัดเป็นหลักนะ ใต้ถุนเรือโจรสลัดเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันก็จะมีสอนทำขนมครก ทำ ไอศครีมทำหวานเย็นนะครับแล้วก็ปั้นต่างๆ ทุกอย่างทำได้นะครับเอากลับบ้านได้เอาไปให้ยายกินได้นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันสำคัญว่าจะต้องมีเวิร์กช็อป อยู่ในนี้ ก็อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายก็จะเห็นว่าระบบการเล่นเนี่ย สนุกมาก ข้อสำคัญถ้ามีแถวเนี้ยผมจะชวนท่านไปเล่นกันนะ แล้วท่านจะรู้สึกว่าโอ้โหโลกนี้ทำไมเราต้องทำงานนักหนาเราไม่ไปเล่นล่ะ เล่นนี่มันดีนะแล้วก็ทำให้ ชีวิตเรายืนยาวโรคที่เราเป็นก็หาย ไอ้ สิ่งที่ค้างคาใจเราลืมหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นความจริงอย่างยิ่งขอเรียนว่าขอให้ท่านช่วยสนับสนุน สนามเด็กเล่นสร้างปัญญานะครับ ช่วยในการศึกษาเล่าเรียนของบุตรหลาน ในต่อไปสำหรับประเทศไทยและในโลกนี้เพราะว่าในโลกนี้ก็ยังไม่เคยใช้วิธีของสมเด็จย่านี้ นะครับคือผมเป็นคนที่จะ ช่วยทำให้ สิ่งที่สมเด็จย่าทำเนี่ยได้ออกไปสู่สายตาชาวโลกแล้วเราได้ค้นพบจริงๆว่าการเล่นเนี่ยมันวิเศษจริงๆเลยนะครับแล้วมันแก้ปัญหาทั้งหมดโดยเฉพาะคนนิสัยไม่ดี คนคิดร้ายคนอะไรเนี่ยคนคอร์รัปชันก็จะหายนะครับก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่ รับฟังนะครับก็จะมีเดี๋ยวจะมีสไลด์อีกอันหนึ่งที่จะบอกว่าจะติดต่อหรือจะขอเข้าดู สนามเด็กเล่นที่วัดท่าทองได้ยังไงนะครับจะติดต่อกับเรายังไงครับขอบพระคุณครับ